อะไร
ฉันน่ะยอมรับนะว่าคุณจิ๊บกับคุณหนูจ๋าดื้อ แต่การที่คุณผู้หญิงขังลูกไว้ในห้องแบบนั้นน่ะ มันไม่ดีนะป้า นอกจากจะทำให้เด็กก้าวร้าวแล้วเนี่ยเด็กมันยังกลัวอีกด้วย
ก็มันลูกของเขานี่เราเป็นแค่ขี้ข้ามีหน้าที่ทำอะไรก็ทำแค่นั้นมันก็พอแล้ว
ก็รู้แต่ที่หนูบ่นเนี่ย
เออ
ป้าเข้าใจไหมเวลาเด็กมันซนขึ้นมาเนี่ยใครซวยหนูซวยหนูเนี่ยหนูคนเดียวเลย
อืม เออเออ
นี่ป้าเห็นหัวกระบาลหนูไหมเนี่ยวันๆหนูโดนเด็กพวกนั้นนะเขวี้ยงของใส่หัวกระบาลไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว เฮ้ยเจ็บจะตาย เด็กพวกนี้มันแสบมากอะนะป้าแสบแสบแสบถึงทรวงยิ่งกว่าริดสีดวงอักเสบพูดได้ยังมันเคี้ยวอยู่เลยจะติดเป็นลูกเป็นหลานนะไม้ฟาดปากก็แล้ว
นี่ เด็กไม่มีพ่อแม่ดูแลเข้าใจไหมตอนเกิดมาพ่อแม่ก็รักดีหรอกแต่พอเด็กพูดได้คลานได้แต่นี่มันก็วุ่นวายสิเถียงกันเกี่ยงกันว่าใครจะเป็นคนเลี้ยง หวยก็มาตกอยู่ที่แกไง ก็จ้างพี่เลี้ยงเด็กมารับภาระแทน แล้วเป็นไงพอมีเด็กมาเลี้ยงลูกแทนแล้ว ก็ดูสิตอนนี้ ผัวไปทางเมียไปทางหนึ่งแล้วสุดท้ายบ้านเป็นไง ก็เหมือนโรงแรม พอถึงเวลาก็ซุกหัวนอนพอตื่นเช้าก็มันก็แทกตูดออกไปคนละทางสองทาง
ก็จริงอะ
<laughs> พูดแล้วเหนื่อย <laughs>
ไส้กรอกอะไรอะกินบ้างดิป้า
ไส้กรอกไก่ไส้เฮ้ยนี่อยู่ๆก็ขอได้ไงคุณผู้หญิงให้ซื้อมาให้หมาข้างถนน
ฮะ
เออ
ให้หมา
เออ
แล้วป้ากินได้ไงอะ
อ่ะ นี่ปากหมาไหม หมาเหมือนกันแล้วกินได้ไหม โง่
นี่หิวใช่ไหมเนี่ยแถขนาดเนี้ย
ปาก
ดีเนาะ ที่กับหมาข้างถนนเนี่ยได้ทั้งไส้กรอกได้ทั้งไก่ที่กับลูกตัวเองไม่เคยซื้ออะไรมาให้เลย เอาจริงๆนะป้า
เออ
ฉันเนี่ยแม่งโคตรอยากลาออกเวลาหลายๆคนเลย ดีนะที่จิตใจดีเห็นแก่เด็กสงสารมัน้พ่อไปทางแม่ไปทางถ้าไม่มีฉันสักคนเนี่ยเด็กมันจะเป็นยังไง
โอ
โชคดีที่คุณผู้หญิงให้เงินเดือนเยอะด้วยแหละฉันก็เลยอยู่
ข้าก็เหมือนกับแกนั่นแหละ ทนอยู่ไป แต่ตอนนี้ก็เริ่มคิดเหมือนกันแล้วนะว่า ถ้าคิดถึงเงินเดือนที่ได้กับการเสี่ยงชีวิตเนี่ยมันจะคุ้มไหมวะ โดยเฉพาะคืนนี้
ป้าเลินเพนเอาแก้วกับน้ำแข็งมาให้ฉันสิ
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไมไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน